ยังกินชีวิตตังอิทวาหุรังวาสาเคสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาทิตถาคเต
ตัตเถปทางขินเนภวตุสัพพมังคลังลัง พระเทวตาสัพพพุทธา นัสตาโสทีมวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลัง พระเทวตาสัพพธรรมา โสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลัง พระเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสทีภวันตุเต
โอเลี้ยงนะคะ ใช่
เขาแบบเต็มหรือยัง
ไม่ใช่สายฮัทของ
<laughs> ต่างต่างประเทศ ติดงานครับ
ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมถวายบูชาสมเด็จพ่อขอให้สมเด็จพ่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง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 